สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาติดตามนะคะกับคำว่า Gaslighting ค่ะ ก็คือการทิ้งบอมทางความรู้สึกไอ้คนทิ้งเนี่ยทิ้งไปแล้วเราไปเลย แต่คนที่รับบอมนี่จะต้องอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ดีแบบนั้นนะคะ เรื่องนี้เป็นยังไงหลายคนเป็นหรือเปล่ารวมถึงถ้าว่าเราเป็นเหยื่อต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติใจยังไงนะคะ วันนี้พูดคุยกันค่ะกับทางด้านของศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์รณชัยคงสกนธ์ค่ะ จิตแพทย์และที่ปรึกษาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Bangkok Mental Health Hospital ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนครับ
ค่ะ คุณหมอวันนี้มีศัพท์ค่ะ Gaslighting นะ
อืมฮึครับ
ทิ้งบอมกันซะเลยนะคะคือยังไงคะในทางการแพทย์
ครับ ก็ทางการแพทย์ก็คงจะไม่ได้เป็นโรคนะครับ ก็ชัดๆก็ต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมของคนบางคน
ค่ะ
ที่เขามักจะปฏิบัติตัวนี่นะครับ คอยที่จะส่งลูกใส่คนอื่น โดยที่สิ่งที่ส่งไปนั้นนะครับ อาจจะไม่หวังดีทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่รับลูกนี่นะครับ ไปเกิดความเข้าใจว่าตัวเองเป็นไปตามที่เขาส่งลูกมา
อ๋อค่ะ
นะครับ ผมยกตัวอย่างนะ ง่ายมากเลย ถ้าสามีเป็นผู้ที่ทำ Gaslighting ใส่ภรรยา
อืม
ก็จะคอยบอกว่าเธอนี่นะทำอาหารนี่ทานไม่ได้เลย ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลย
ค่ะอื้อฮือ
คือคือฟังดูแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าเป็น fact แล้วคอยที่จะสะกิดสะเกาภรรยามาอีกมุมนึงอ่ะมาดูภรรยาสิครับ
อืม อืม
ถ้าภรรยานี่นะครับ รับฟังแล้วนี่นะครับ แล้วตัวเองดันไปใคร่ครวญนี่นะครับ
โอ้โฮหยิบมาฟังอย่ามาคิดอืม
ใช่ไหมฮะ คุณแอนไม่เป็นแน่ คุณแอนฟังหมอพูดปุ๊บก็รู้เลยว่ามีด้วยเหรอ
อืมแอนจะสวนสามีเลยค่ะแล้วตัวเองดีนักเหรอ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิใช่ไหมนี่นี่คือเรื่องของ reaction ของคนที่พอที่จะต่อสู้ได้
อืม ค่ะ
ใช่เราจะมีกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นเหยื่อ เขาพูดก็จริงนะ
อุ๊ยอืม
อาหารทำมานี่กินไม่ได้เลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออารมณ์ความรู้สึกของคนที่ถูกบอมจะเริ่มเปลี่ยนเป็นไปตามที่เขาใส่ความคิดมา อาจจะส่งมาเนี่ยมีแค่สักหนึ่งส่วนสิบเป็น fact
อืม
แต่เก้าในสิบเป็นเรื่องที่คนที่ส่งมาเติมใส่ไข่ ยอมรับเลยว่าเขาอยู่กับ toxic person แน่ๆ
โอ้โฮ
แต่ปัญหาใหญ่ก็คือเขาเล่าหมอฟังหมอเข้าใจเขา แต่เจ้าตัวไม่เข้าใจ
อืม
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยากจะให้ท่านผู้ชมมีโอกาสนั่งนิ่งๆ ลองสำรวจดูนิดหนึ่งบางครั้งนะ
อืม
เราอยู่ในที่ไหนนี่นะครับ บางทีเราเนี่ยรับสิ่งเหล่านี้มานี่นะ
ค่ะ
ไม่เคยมีโอกาสนั่งทบทวนเลยนะ
อืม
รับมาแล้วคิดตาม เช่นที่ประชุมเกิดมีการพูดกันขึ้นมา
ค่ะ
บอกอื้อหือตัวเลขของฝ่ายคุณนี่นะ ปีนี้แย่
ค่ะ
นะทำไมฝ่ายของคุณนี่ไม่ไปพัฒนา มีปัญหาแน่นอน
อา
คุณต้องไปแก้ไข อย่างคุณแอนพูดไง ถ้าคุณแอนรู้สึกว่ามีอะไรที่เราสามารถที่จะนะครับนะฮะตอบโต้กลับไปได้เราก็เอาข้อมูลชี้แจง
อืม ค่ะ
แต่คนบางคนไม่ไง คนบางคนจะมีความรู้สึกว่าตัวเองนี่นะครับไม่เถียง ตัวเองรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้านาย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดนี่ถูกต้อง
อืม
ฉันก็กลับกลับไป กลับไปก็นั่งที่โต๊ะสิ
ค่ะ
โอ้ปีนี้ไม่เข้าเป้า ปีนี้ไม่เรียบร้อย
อา
ฉันนี่แย่
ค่ะ
ฉันจะทำยังไง แล้วเราจะเจอเปลี่ยนงานบ่อยๆ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนงานบ่อยมากเลยนะ
อืม
เพราะความรู้สึกบางทีเนี่ยครับมาไม่มั่นใจตัวเองเข้าให้
ค่ะ
ก็เลยต้องยุติ ซึ่งผมเลยเรียนว่าแบบนี้เสียโอกาสในฐานะที่เป็นจิตแพทย์ ผมฝากจริงๆ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาโรคจิตเวชแต่เป็นปัญหาที่สร้างให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดี
อืม ค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนฮะให้มีความเชื่อมั่นตัวเอง
อืม
ใครที่ใส่บอมเรา เราต้องทำอย่างคุณแอนทำตะกี้ บอมคืนเลย
เหรอคะ
มั่นใจขึ้นหน่อย
ค่ะ
บอมคืนเลย
อืม
นะฮะว่าเธอสิเป็นอย่างนี้
อืม <laughs> โอ๊ย
ไม่ใช่ฉันสักหน่อย
คุณหมอมันค่ะ <laughs>
เธอนี่แหละ ทำอย่างนั้นอย่างนี้เออเรามีประเด็นเลยชี้เขาเห็นเลยที่เธอพูดมาที่นะ
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
เธอเนี่ยยิ่งกว่าฉันอีก
อืม
อย่างนี้ปั้งเราจะรู้สึกสะใจ
ค่ะ
เราจะรู้สึกเลยว่าความสุขกลับคืนมา
เหมือนเราปลดปล่อยออกไป
อาใช่ครับ
อืมเหมือนกับให้โอกาสอีกฝั่งตรงข้ามจะได้ทั้งคิดด้วยว่า
ครับ
เฮ้ย <chuckles> เขาสู้อะ
ใช่ อ่า
<laughs> นะแล้วเราก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเราเองด้วยแต่ทีนี้หากว่าคนที่เป็นเหยื่ออยู่กับคนที่
ครับผม ใช่ครับ
toxic มากๆ แล้วบางคนเป็นสามี
อืม
เป็นคนในครอบครัวจะหนีห่างก็ไม่ได้คุณหมอ เราเราจะทำยังไง
ใช่
เอาคนที่ทำ toxic ใส่เรามานั่งคุยกันได้ไหม
ต้องนั่ง สังเกตตัวเองสักนิดหนึ่งตัวท่านนี่นะครับมักจะโดนอย่างนี้หลายครั้งแล้วตัวท่านเองไม่เคยยอมรับว่าสิ่งที่เขาใส่มานี่นะเขาใส่ด้วยหวังดีหรือไม่หวังดี
อืม
แต่ท่านรับหมดตัวท่านนั่นแหละที่จะต้องแยกแยะสิ่งเหล่านี้เป็นช่วยฉุกคิดนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเขาพูดไม่ใช่ฉันพูดวันนี้ สูตรง่ายที่สุดเลยเมื่อไหร่เราเริ่มคิดว่าคนอื่นว่าอะไรเราพูดอะไรเรา
อืม
หยุด หยุดครับ นี่คือเขาพูด
ค่ะ
เราไม่ได้พูด
อืม
เพราะฉะนั้นพอหยุดได้แค่นี้เรามาสำรวจตัวเอง
ค่ะ
ว่าทำไมเราต้องแคร์
อา
ปัญหาใหญ่เลยฮะก็คือตัวเราไปแคร์เขา
ใช่
แคร์เขาฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราแคร์บุคคลที่สมควรแคร์ แคร์เถอะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าบุคคลเขาไม่สมควรแคร์อย่าไปแคร์เขาแล้วฟังแล้วมันเหมือนกับง่ายแต่ไม่ง่ายฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเริ่มเข้าใจปรากฏการณ์นี้เราจะใช้ชีวิตมีความสุขขึ้น
อืม
นะฮะตัวเราเป็นของพวกเรา
ค่ะ นั่นคือมุมของคนที่เป็นเหยื่อหรือคนที่รับบอมค่ะ แต่ว่าในมุมของคนที่ส่งใส่คนอื่นเนี่ย แลนเชื่อว่าหลายครั้งเขาส่งใส่คนอื่นเพราะเขาต้องการอะไรบางอย่างและเขาไม่ได้
ครับ
มันมีวิธีในการพูดหรือการส่งสารที่มันดีกว่านี้ แล้วทำให้แต่ว่าได้ตามตามที่ต้องการไหมคะคุณหมอ
ครับก็ต้องเรียนครับว่ามุมนี้เป็นมุมที่ลำบากนิดนึง นะครับเพราะมุมนี้จะเป็นมุมที่เป็นได้สองทาง ทางที่หนึ่งคือตั้งใจ
อืม
สองก็คือไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเขาตั้งใจที่จะทำทิ้งบอมแสดงว่าเขาจะได้ประโยชน์บางอย่าง
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้แก้อะไรไม่ได้นะครับนะซึ่งวิธีการทิ้งบอมเขาถ้ามันถึงขั้นหมิ่นประมาทเราแรงมาก
อืม
แล้วก็ แจ้งความ ฟ้องฟ้องเลยหมิ่นประมาท
ฟ้องเลย อ่าค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะเขาเขาอยากได้ประโยชน์เกินเหตุละ
อืม
อันนี้ประเด็นใหญ่ก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือไม่ได้ตั้งใจ
อืม
โดยเขาทำไปนี่นะครับมันเป็นลักษณะเหมือนนิสัยเขาเขาทำนี่นะครับเพื่อต้องการที่จะชดเชยบางอย่างในตัวเขาว่าอยากจะควบคุมคนอื่นเขา
อืม โอ้ยนี่เห็นภาพชัด
ชัดมากเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็คือปัญหาตัวเขาเองตัวเองอยากจะได้ซึ่งอำนาจแบบนี้ฮะก็เลยใช้วิธีอย่างนี้นะครับในการใส่เหยื่อเพื่อทำให้ตัวเองคงซึ่งอำนาจในการควบคุมคนอื่นเขา
อ่า อืม ให้คนอื่นด้อยลงด้อยลงอืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องยอมรับเลยว่าตัวคนที่ใส่บอมโดยไม่ตั้งใจเขามีปัญหา ภายใต้จิตใจเขา
โอ้คุณหมอเห็นภาพชัดมากซึ่งอันนี้ก็ต้องค่อยๆไปดูกันต่อว่าจะทำยังไงต่อไป่สำหรับคนที่ทำด้วย
ครับผม ใช ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เราเข้าใจถึงคำว่า gaslighting กันแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายคนค่ะอาจจะเจอคนที่ทิ้งบอมใส่เรานะคะ เราอาจจะต้องกลับมาใคร่ครวญให้เวลากับตัวเองหน่อยนะคะ ว่าเราเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า และเราจะจัดการอย่างไรกันต่อไป วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
สวัสดีครับ
ส่วนตอนนี้ติดตามกันต่อกับพี่บัญชาค่ะ